เพื่อนๆครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ครับเราต้องกินมาม่าครับผม มาม่าจริงๆนะนี่ แล้วต้มยำเลยนี่หม้อใหญ่เลยนี่กินด้วยกันไหมเพื่อนๆนะ ใส่เครื่องก่อนนะเพื่อนๆเลอะมือไปหมดแล้วเนี่ย มาเรียบร้อยแล้วคนหน่อยคลุกเคล้านะ เป็นอาหาร เหมือนอาหารนี่เลยนะอาหารสิ้นเดือนนะ แต่ว่าไม่ใช่นะ ต้นเดือนเอง <laughs> ไม่เพื่อนพูดเล่นพูดเล่นจริงๆมาม่าก็อร่อยดีอ่ะนานๆกินทีแต่ถ้ากินบ่อยๆก็ไม่ดีโซเดียมมันเยอะไง ใช่ไหม มาเลยจ้า มาเลยจ้า อาหารคนจนจ้าแหมคนจนอะไรของมึงหมูเต็มไปหมดเลยสัตว์เอ้ย <laughs> ไข่สองมา เมียอยากกินเมียอยากกิน โหดูอันนี้รสนี้อร่อยมากเลยเพื่อนๆต้องลองนะต้มยำน้ำข้นอ่ะโอ้โห ใส่ไข่แบบนี้นะเหมือนแบบ ทำเหมือนเขาเรียกว่าไข่อะไรนะ โอ้ยไม่ไหวแล้วเพื่อนแตกแล้วทำเหมือนนี่ในไข่ออนเซ็นโอเคไปเสิร์ฟ คนอยากกิน เมียอยากกินก็จัดให้ไปอ่ะ ตะเกียบให้เขาจบละเสร็จละแค่นี้ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ ซีดเลย เพื่อนๆมา อาหารคนจนครับอาหารคนจน ไม่มีแบบคนจนก็กินได้ครับ เป็นคนจนหรือเปล่านะโม <laughs> เออว่าพอใส่หน้ามีหน้าดำพอใส่หน้าลูกหน้าขาว <laughs> คนเก็บมาเลี้ยง มีแต่คนบอกว่าเก็บน้ำโมมาเลี้ยงกัน เฮ้ยเองเป็นลูกเศรษฐีเหรอวะ อังกือ <laughs> อังกือ เป็นไงบ้าง
น่ากินเหรอลูก
โอ้ยน่าทำปากจ๊อบแจ๊บ อร่อยไหม กี่คะแนน10 คะแนนครับผมอาหารคนจนแหม่สนุกเลยบิดอันนี้สนุกเลย เพื่อนดูไข่ออนเซ็นเนี่ยโอ้โห มาครับเพื่อนๆนะมื้อเช้าแล้วนะมาเขาอยากกินมื้อเช้าทำให้เขากิน มื้อเช้าจริงๆเหรอพี่เวลานาฬิกาสไปเดอร์แมนอยากรับทานอาหารมื้อนี้ครับผมโอ้โห โอ้โห โอ้โหควันเนี่ยเพื่อนๆอยากดูพี่ปากพองบ้าง ก็ไม่ร้อนอย่างที่คิด แซ่บนัว ไปละบายโมบาย บาย